สงกรานต์ พระหน้าเปียกเบิด โอ้ไปแล้วผู้โอ้ไปแล้วผู้ ชิดชิดโอ้ โอ้โอ้ชื่อเหรอ ชิดชิดโอ้ เปียกโอ้เดียวมันเปียกคนอยาก
เอาเกิบเอาเกิบ
ชิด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 ผู้ชิดชิดชิด โอ้ โอ้โอ้ เออ เพิ่นแล้วแหละเพิ่นลงพระแล้วแหละ ฮะ น้ำเบิดน้ำเบิด น้ำเบิด
ตอน มาครับตอนส่งน้ำพระเหรอครับ
กำนันพร้อม
ดูพระดูพระ
อบต ผู้ใหญ่ผู้ซอย ทั้งสามหมู่บ้านส่งน้ำพระกำนันนำทีมครับ พี่โพเนี่ยพี่โพอยู่ดีมีแห้งเด้อโพเด้อ ครับโพอยู่ดีมีแห้งครับ ชิดชิดชิดส่งพระนี่นะ <laughs> เจ้าดอกไม้นะ นี่ดอกไม้ เออ ถือเอาถือเอา นี่กำนันคนสวยนี่
ครับ
กำนันตำบลพุ่มแกมณีรัตน์ครับกำนันมณีคนสวยเด้อ
ก็ดอมจะบ่ผลาดเลยดิ
นั่นน่ะ เป็นสงพระสงพระครับเอ้ยสงพระบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้ง มังกรนั่นน่ะน้ำมาเลยน้ำมาเลย กำนันพระสงฆ์เลยผู้เด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
คนอะไรคะโอ้ยคนสวนยางเลยค่ะ
<laughs> สวนยางครับ
เหรอ พ่อพากรีดยางเหรอ
ครับ
เออ
เข้าไปแม่ด้วย เข้าไปอาบน้ำมาแล้ว
แต่ก้าวเล็กน้อยญาติกันเด้อ
เนาะ
อู้มึงเนี่ย <laughs> ต่อยมึงเนี่ยโอ้มามา
ตัว มังกร มาเล่นสงกรานต์
เล่นสงกรานต์ เพิ่นมาเล่นสงกรานต์
ลงไปอาบน้ำที่พระ
ไอ้พันน้อยน่ะพันใหญ่
ลงลงเพิ่นเพิ่น เฮ้ย ฉีดน้ำฉีดน้ำเร็วฉีดน้ำเร็ว จืดชืดชืดชืด โอ้จะเข้าไปใช่ไหม เข้าไปเข้าไปเข้าไปมันจังอยู่ดีไม่แห้งเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปอาบน้ำเร็ว เข้าไปอาบน้ำพระเร็วอาบน้ำพระเร็ว
อ้าวคนเก่ง
ครับนี่ เออคนเก่ง พระเนี่ยอยู่ดีไม่แห้งนี่นี่นี่นะด้วยด้วยด้วยอาบน้ำพระอยู่ดีไม่แห้งนะ พระอยู่ดีไม่แห้งน้ำพระ สงพระน้ำพระน้ำพระ เอาขันมาเอา ไปเอาน้ำแล้วโอ้โอ้โอ้ผมมีด้าน เออ เออ ครับ เออ
เออเพิ่นว่า
ครับแล้วว่า
ของบริอันนั้นจะนี่ของบริการจะนี่
นั่นก็คือมีแต่คนสวยๆ สรงน้ำพระก็มีแต่คนสวยๆ บ้านเฮา เบิด เปียกเบิด <laughs> ชุดคืองามแท้ ของพุ่มแกบ้านเฮานี่ นี่แล้วตำบลพุ่มแกครับ นี่ของตำบลพุ่มแก สรงน้ำของกำนันมณีรัตน์ กำนันคนสวย นั่นน่ะ เฮ้ย มังกร <laughs> โอ้ย ยังเป็นไข้อยู่
ไปเมื่อปะ เมื่อปะ
ไปอาบน้ำ
ค่ะ แต่ถ่ายที่เปรี้ยวหลานอยู่หั่น หลานเป็นไข้
หาบ่จักมื้อแล้ว
บ่จักมื้อแล้ว
แล้วบัดนี้นะ
โอ้ครับ ตำบลพุ่มแกของเฮา พิธีสรงน้ำพระ สงกรานต์ ปีใหม่ไทยเฮาครับ ครับ โอ้ อยู่ดีมีแฮงครับ เอ้ย นี่นะ ครับ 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 โอเค โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ